คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านไฮโซหมูกระทะ ถ้าหากว่าคุณใส่ชุดบาสหรือใส่ชุดฟุตบอลเข้ามากินที่ร้านจะลดทันทีบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้า บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูมีให้กินหลายอย่างลองไปดูนะครับ หากพูดถึงตำแหน่งกองหน้าแน่นอนว่าบทบาทหน้าที่สำคัญของผู้เล่นตำแหน่งนี้ก็คือการนำลูกฟุตบอลเข้าไปสู่ตาข่ายให้ได้ไม่ว่าจะเป็นด้วยการใช้เท้าใช้หัวโหม่งหรือแม้แต่ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายยังไงก็ได้ให้มันได้ประตูแต่อย่างไรก็ตามด้วยวิวัฒนาการของฟุตบอลที่ไม่เคยหยุดนิ่งเฮดโค้ชและผู้จัดการทีมหลายคนต่างก็คิดค้นวิธีการใช้ประโยชน์จากขุมกำลัง สิบเอ็ด คนในสนามให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทำให้บทบาทหน้าที่ของผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่เว้นแม้แต่ละวันซึ่งอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูและกองหลังจากที่เคยทำหน้าที่หลักอย่างเดียวคือการป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำประตูได้แต่ในปัจจุบันพวกเขาเหล่านั้นล้วนแล้วต้องมีทักษะในการใช้เท้าเล่นกับบอลให้ได้เหมือนราวกับเป็นตัวรุกส่วนผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่มีความสามารถรอบด้านอยู่แล้วก็ยิ่งต้องพยายามลดจุดอ่อนของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เช่นเดียวกันกับผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าทุกวันนี้พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ยิงประตูให้คมเท่านั้นถึงจะสามารถกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปของลีกได้แต่ว่าตรงนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับเพราะในปัจจุบันผู้เล่นกองหน้าที่ทำประตูได้อย่างเดียวก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่เพียงแต่ว่าเป็นทีมระดับกลางๆไปจนถึงทีมท้ายตาราง เพราะสำหรับทีมที่ต้องการลุ้นแชมป์ลีกหรือว่าไปไกลกว่านั้นโค้ชแต่ละรายต่างก็มีสิ่งที่ต้องการจากผู้เล่นตำแหน่งนี้มากขึ้นนอกจากการจบสกอร์เพียงอย่างเดียวและตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดมากที่สุดเลยก็คือการที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเออร์ลิงฮาลันด์ว่าตัวเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาการเล่นอีกในแง่มุมของการมีส่วนร่วมกับเกมแม้ว่าก่อนหน้านี้ฮาลันด์จะสามารถกดไปได้ถึง สามสิบหก ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆจนได้รับฉายาว่าเป็นปีศาจของวงการแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราพูดถึงกองหน้าผู้มีคุณสมบัติอันครบถ้วนนาทีนี้ก็คงหนีไม่พ้นดาร์วิน นูนเยสผู้เล่นที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกได้โดยการก้าวข้ามผ่านกำแพงบททดสอบสุดหินของ Liver Pool ทั้งสามข้ออย่าง หนึ่ง การเล่นเกมรับในแดนบนแน่นอนว่าผู้จัดการทีมแต่ละคนล้วนมีความต้องการในแง่เทคนิคแตกต่างกันทำให้คำว่ามีส่วนร่วมในเกมนั้นจึงเป็นอะไรที่กว้างมากแต่ว่าสำหรับเยเกนคล็อปส์เฮดโค้ชของทีม Liver Pool นั้นได้นำเข้าระบบ Gegenpressing เข้ามาใช้ในพรีเมียร์ลีกทำให้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดจากตำแหน่งผู้เล่นตัวรุกเลยก็คือการวิ่งไล่บอลโดยตัวเขาเคยให้คำสัมภาษณ์ในเชิงประมาณว่าการวิ่งไล่กดดันแนวรับฝั่งตรงข้ามขณะที่ทีมนั้นไม่ได้ครอบครองบอลถือเป็นคุณสมบัติสำคัญที่สุดที่จะบ่งชี้ว่านักเตะคนนั้นจะได้อยู่ในทีมของเขาหรือไม่ และด้วยภาพผลงานที่ออกมา มันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าแผนของเยเกนคล็อปส์มันใช้ได้ผล เพราะในยุคที่ Liver Pool ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยก็คือ ชุดที่มีผู้เล่นอย่างซาดิโอ มาเน่ โรเบโต เฟมิโน และโมซาร่า ซึ่งแต่ละคนต่างก็ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวรุกที่สามารถวิ่งไล่กดดันคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดทั้งสามราย แน่นอนว่าแผนการเล่นของคล็อปส์ในวันนี้จำเป็นจะต้องใช้แรงอย่างมหาศาล นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในวันที่สภาพร่างกายของฟิเมโนหมดลง เยเกนคล็อปส์ก็ต้องสั่งให้ทีมควักเงินสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งที่ปกติแล้วพวกเขาจะไม่ใช้เงินเยอะขนาดนี้เพราะทีมเป็นทีมขี้เหนียวเพื่อคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสหัวหอกดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยจากเบนฟิก้าเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสิ่งแรกที่เราเห็นได้ชัดจากตัวนูนเยสเลยก็คือพลังงานอันล้นเหลือสามารถวิ่งไล่กวดบอลจากฝั่งตรงข้ามได้ตลอดกว่า เก้าสิบ นาทีแบบไม่มีหมด มากไปกว่านั้นโดยความเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเห็นได้เลยนอกจากพลังงานอันล้นเหลือเลยก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะนำบอลกลับมาให้ทีมตัวเองได้ครอบครองได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งในจุดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แฟนๆ Liver Pool จำนวนมากรู้สึกพึงพอใจนูนเยสตั้งแต่เข้ามาร่วมทีมใหม่ๆ ด่านที่ สอง การมีส่วนร่วมกับจังหวะขึ้นเกมรุก และการหาโอกาสในการทำประตู อีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญที่ศูนย์หน้าระดับท็อปของวงการควรมี นอกเหนือจากการทำประตูนั้น ก็คือการมีส่วนร่วมกับจังหวะขึ้นเกมรุกในเบื้องต้น เมื่อพูดถึงคำว่าการมีส่วนร่วมกับเกมนั้น สิ่งแรกที่ทุกคนน่าจะนึกถึงเลยก็คือ จังหวะที่กองหน้าพักบอลและทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องยอมรับว่าดาร์วิน นูนเยสยังไม่สามารถทำได้ดีพอในฤดูกาลแรกกับ Liver Pool แต่ถึงกระนั้นตัวนูนเยสเองก็ทดแทนด้วยการเก็บบอลในจังหวะสวนกลับได้เป็นอย่างดี บ่อยครั้งที่เราจะเห็นว่าเขาใช้ความเร็วในการฉีกหนีตัวประกบและรับบอลก่อนที่จะกระชากตัวเองเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายเพื่อเข้าไปทำประตูหรือสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งในตรงนี้ผมไม่ได้พูดขึ้นมามั่วๆเพราะว่าเรามีสถิติเข้ามายืนยัน และตัวสถิติเองก็ไม่เคยหลอกใคร โดยในฤดูกาลที่ผ่านมานูนเยสถือเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกต่อ เก้าสิบ นาทีมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยสถิตินี้คำนวณจากการนำโอกาสยิงกับการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมารวมกัน และโอกาสจบสกอร์ของนูนเยสนั้นอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ครั้งต่อการลงเล่น เก้าสิบ นาที ส่วนการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือพยายามแอสซิสต์นั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งพอรวมกันแล้วทำให้เขานั้นมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งทิ้งห่างจากอันดับที่ สอง อย่างเควินเดอบรอยน์และเออร์ลิงฮาลันด์ที่มีส่วนร่วมในเกมรุกอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที และในตรงนี้ถ้าหากว่าเรามาดูตัวเลขกันดีๆแล้วล่ะก็เควินเดอบรอยน์แม้จะเป็นอันดับ สอง แต่ตัวเขาก็มีความ balance อยู่พอสมควรระหว่างการจ่ายบอลกับการทำประตูเอง ในขณะที่เออร์ลิงฮาลันด์ยังคงเน้นทำประตูซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนนูนเยสนั้นถึงแม้ว่าจะทำประตูเป็นส่วนมาก แต่ว่าตัวเขาก็ยังมีจำนวนมากกว่าฮาลันด์อยู่ดีทำไมไม่เห็นมีลูกากูเลยวะ และมาถึงกำแพงด่านสุดท้ายเลยก็คือการจบสกอร์ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวนูนเยสจะมีส่วนร่วมในเกมรุกมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทว่าจุดสำคัญที่นูนเยสนั้นต้องมาตกม้าตายเลยนั่นก็คือ การเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้มาเป็นประตูคะแนนให้กับทีม โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา หัวหอกชาวอุรุกวัยคนนี้สามารถส่งบอลเข้าสู่ตาข่ายได้เพียงแค่ สิบห้า ครั้งจากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสอง นัด ซึ่งสำหรับศูนย์หน้าดาวยิงที่มีมูลค่าสูงกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์นั้น ผลงานระดับนี้ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเลยทีเดียว และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้น อย่าลืมว่าในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับทีมเก่าอย่างเบนฟิก้า นูนเยสสามารถยิงไปได้ถึง สามสิบสี่ ประตู จากการลงเล่นในสนามเพียง สี่สิบเอ็ด นัด ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มการทำประตูของเขานั้นต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำไว้อย่างชัดเจนเมื่อมาอยู่กับ Liver Pool และต้องขอบอกสรุปอย่างนี้ครับว่าถึงแม้ว่าตัวนูนเยสจะสามารถผ่านการทดสอบในข้อแรกก็คือการวิ่งแบบ pressing และข้อที่ สอง อย่างการมีส่วนร่วมกับเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ว่าในกำแพงด่านสุดท้ายที่เขายังไม่สามารถข้าวก้ามผ่านได้เลยก็คือบททดสอบที่ สาม การจบสกอร์ ซึ่งตัวเขาในฐานะของสไตรเกอร์ยังไม่สามารถทำหน้าที่หลักของตัวเองได้แบบนี้ทำให้โอกาสในการลงเล่นในสนามเริ่มที่จะหดหาย โดยใน สาม เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าฤดูกาลปัจจุบันนี่แหละครับนูนเยสมีชื่อเป็นตัวสำรองถึง สาม นัดเลย ซึ่งมันก็แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเยเกนคล็อปส์นายใหญ่ของทีม Liver Pool ยังไม่ไว้ใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามเกมที่ สาม ในศึกพรีเมียร์ลีกของทีม Liver Pool ที่พวกเขานั้นจำเป็นจะต้องมาเจอกับนิวคาสเซิลมันก็เป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ตัวนูนเยสสามารถกอบกู้ชื่อเสียงและความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมาได้ เมื่อในเกมดังกล่าวนี้ตัวทีม Liver Pool ตกเป็นฝ่ายตามหลังทั้งในแง่ของสกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งต่อศูนย์ประตู และจำนวนของผู้เล่นเพราะกัปตันทีมอย่างฟานไดเวอร์จิลต้องโดนใบแดงไล่ออกจากสนามเสียเปรียบทั้งแต้มเสียเปรียบทั้งจำนวนคนแบบนี้โอ้ my god ทำยังไงดี ตลอดทั้งเกมทีม Liver Pool ยังไม่สามารถหาโอกาสในการทำประตูตีเสมอแบบจังๆเลยไม่ได้สักครั้งจนกระทั่งนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เยอร์เกนคล็อปส์หันหน้าไปมองดาร์วิน นูนเยสพร้อมกับพยักหน้าและบอกว่าลงไปสิไอ้หนูนี่ละโอกาสของนายนายคือไพ่ตายของฉันราวกับยูกิที่เปิดการ์ดของเอ็กโซเดียมาแบบงงๆแล้วก็พลิกกลับมาชนะได้เลยใช่แล้วล่ะครับดาร์วิน นูนเยสคือการ์ดเอ็กโซเดียของเจอร์เกนคล็อปส์เพราะหลังจากที่เขาลงมาในสนามนูนเยสมีโอกาสในการยิงประตู สอง ครั้งคือนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ของเกมและช่วงทดเวลาที่ผ่านไปแล้ว สาม นาทีและผลที่ออกมาก็คือนูนเยสไม่ทำเสียโอกาสเลยสักครั้งเพราะทั้งสองครั้งนั้นเป็นประตูทั้งสองลูกและช่วยให้ทีม Liver Pool นั้นสามารถพลิกนรกกลับขึ้นมาประสบความสำเร็จด้วยชัยชนะ สองต่อหนึ่ง ประตู ผลงานแบบนี้เลยแหละครับคือสิ่งที่แฟนๆ Liver Pool ต้องการจากตัวเขามาอย่างยาวนานและสองประตูล่าสุดนี้ที่เขาเพิ่งทำได้ก็น่าจะช่วยทำให้กำแพงด่านสุดท้ายในเรื่องของการทำสกอร์ค่อยๆเริ่มที่จะมีรอยร้าวและพังทลายลงมาได้ในที่สุดถ้าหากว่าตัวดาร์วิน นูนเยสยังสามารถสานต่อความมั่นใจและงัดฟอร์มการทำประตูอย่างสุดยอดนี้เหมือนกับที่ทำกับนิวคาสเซิลได้ออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งหากว่าตัวเขาสามารถทำได้จริงแล้วล่ะก็ตำแหน่งศูนย์หน้าดาวยิงที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็คงหนีไม่ไกลเกินเอื้อม อย่างไรก็ตามหลังจากที่จบเกมแล้วนูนเยสยังคงไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องจำเป็นจะต้องให้เพื่อนร่วมทีมอย่างอริสงเบเกอร์อีกหนึ่งฮีโร่ที่เซฟช่วยทีมมาหลายต่อหลายครั้งในเกมรับหน้าที่คอยเป็นล่ามแปลภาษาให้กับนูนเยสอยู่ดีโดยใจความที่เราพอจะแปลออกมาได้เลยนั่นก็คือผมมีความสุขมากๆเลยครับเราเหลือผู้เล่นอยู่แค่สิบคนตั้งแต่ ยี่สิบแปด นาทีแรกของเกมเพราะฉะนั้นผมต้องขอชื่นชมเพื่อนร่วมทีมที่ทำงานกันอย่างหนักมาตลอดช่วงเวลาที่เหลือและผมก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้เปลี่ยนตัวลงมาและได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมครับนี่คือความปลื้มปิติของดาร์วิน นูนเยสที่ได้รับโอกาสและสามารถทำได้ซึ่งหลังจากนั้นตัวนักข่าวเองก็ขอให้ตัวนูนเยสตอบมาแบบตรงๆเลยว่าอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆ Liver Pool ที่ตั้งตารอฟอร์มอันสุดยอดของเขาอยู่และขอให้ตัวเขาพูดเองกับปากเป็นภาษาอังกฤษซึ่งตัวเขาก็ตอบมาแบบสั้นๆเพราะไม่ได้คิดว่าเท่อะไรแต่พูดได้แค่นี้เลยนั่นก็คือขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับ
Thank you for support. <laughs>
เรียบร้อยและถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ